ข้อ9ครับเขาบอกว่าเส้นตรงแต่ละเส้นทั้งในแนวตั้งและแนวนอนมันขนานกันนะ เส้นแนวนอนทุกเส้นขนานกันเส้นแนวตั้งทุกเส้นขนานกันนะครับระยะห่างห่างกัน1หน่วย โอเค แปลว่าตรงนี้1หน่วย ตรงนี้1หน่วย งั้น1ช่อง ก็มีพื้นที่1ตารางหน่วยถูกไหมครับ ด้านคูณด้าน พื้นที่ของ1ช่องก็เท่ากับ1ตารางหน่วย เอาละครับเขาให้เราหาพื้นที่แรงเงาของอันนี้ครับนะ อ่ะลูกดูครับ แต่ละคนก็อาจจะแบ่ง เป็นรูปย่อยๆ ไม่เหมือนกัน แล้วแต่เลยแล้วแต่แต่ละคนจะแบ่งเลย อย่างเช่น เนี่ยควรจะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมรูปที่1นะครับ แล้วก็ สามเหลี่ยมรูปที่2นะครับ สามเหลี่ยมรูปที่3แล้วก็รูปที่4เป็นคางหมูเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู นะครับ อ่ะงงๆอะไรไหมลูก ซึ่งบางคนก็อาจจะแบ่งต่างไปจากนี้ก็ได้ นะครับ อ่ะลองมาดูทีละชิ้นครับ สามเหลี่ยมรูปที่1ครับ กูมองเส้นนี้เป็นฐาน รู้จะเห็นว่า ฐานมันจะยาวเท่ากับ2ช่อง ใช่ไหมฐานมันยาว2หน่วย ถ้าเส้นนี้เป็นฐาน ตรงนี้เป็นจุดยอด ความสูง ต้องลากจากจุดยอดให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐานนี่เส้นนี้คือแนวของฐาน ลากจากจุดยอดให้ลงมาตั้งฉากกับแนวของฐานดังนั้นเส้นสูงคืออันนี้ สามเหลี่ยมหนึ่งเส้นสูงคืออันนี้จะเห็นว่าความสูงของมันก็คือ1หน่วย ขณะที่ตัวฐานคือ2หน่วย อ่ะงงๆอะไรกับรูปนี้ไหมลูก อ่ะเห็นนะ รูปที่1นะครับ เนี่ยฐานยาว2หน่วย ฐานเท่ากับ2เนาะ แล้วความสูงนะครับ วัดจากตรงนี้ลงมา1หน่วย โอเคนะแนวของฐาน นี่ สูง ต้องลากจากจุดยอดให้ลงมาตั้งฉากกับแนวของฐานเส้นนี้ก็เลยเป็นเส้นสูงนะครับของสามเหลี่ยมรูปที่1นะครับ ดังนั้นพื้นที่รูปที่1 พื้นที่สามเหลี่ยมหนึ่ง เศษ1/2คูณฐานคูณสูง เศษ1/2ฐานเป็นสองสูงเป็นหนึ่ง อันนี้ก็ได้หนึ่งตารางหน่วย ครูขอสลับหมายเลขของรูปหน่อยแล้วกันเนาะ เอาอันนี้เป็นรูปที่สอง อันนี้เป็นรูปที่สาม ลูกสังเกตรูปที่สองครับ ลูกว่ามันเหมือนรูปที่หนึ่งไหม เหมือนไหม เออ เนี่ยครับ ฐานสองหน่วย สูง วัดจากจุดยอดให้ลงไปตั้งฉากกับแนวของฐานเนี่ยต่อแนวของฐานออกมาเนาะ สูงคือเส้นนี้ ลากจากจุดยอดให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐาน สูงจะเป็นหนึ่งหน่วย ฐานเป็นสองหน่วย เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะ รูปหนึ่งกับรูปสอง ฐานสองหน่วย สูงหนึ่งหน่วยนะครับ ต่อแนวฐานออกมาเนาะ เส้นสูงของมัน วัดจากจุดยอดให้ลงไปตั้งฉากกับแนวของฐาน สามเหลี่ยมสอง อันนี้ก็จะได้หนึ่งตารางหน่วยเหมือนกัน ทีนี้สามเหลี่ยมสามครับ สามเหลี่ยมสาม ตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมสามนะ รู้จะเห็นว่าฐาน สามหน่วย แล้วก็เส้นสูง หนึ่งหน่วย ฐานเป็นสามแล้วก็สูงเป็นหนึ่ง อันนี้ก็ได้3/2หรือว่า 1.5 นะครับ ทีนี้ รูปสี่เหลี่ยม รูปที่4เป็นคางหมู ด้านคู่ขนานยาว3กับ2คางหมูนะด้านคู่ขนานยาว3กับ2นะครับรูปที่4นะครับ รูปที่4เป็นคางหมู แล้วก็ความสูงของมันเท่ากับ1หน่วย ความสูงของมันเท่ากับ1หน่วย นอกจากวิธีนี้แล้วก็สามารถคิดโดยวิธีอื่นได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคางหมูนะครับสูตรพื้นที่คางหมูเศษ1/2คูณผลบวกด้านคู่ขนาน คูณสูง1/2ด้านคู่ขนานยาว2กับ3แล้วก็สูง1นะครับ ก็เลยได้5/2 5/2ก็ 2.5 ดังนั้น พื้นที่แรงเงาของรูปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเงา ก็เลยเป็น1บวก1บวก 1.5 บวก 2.5 ก็เลยได้6ตารางหน่วยนะครับ เดี๋ยวลองดูวิธีต่อไป อะขอเช็คก่อนวิธีแรกใครเข้าใจมันแล้วบ้าง โอเค งงงไหมครับ